วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา นายแสวงบุญมี เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง นายวีระยี่แพร รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง นายกิตติวีมุตตาหารัตน์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง และคณะ ตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์การรับมอบวัสดุอุปกรณ์ รวมถึงการเตรียมความพร้อมและซักซ้อมการปฏิบัติงานในการดำเนินการจัดการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดของกรุงเทพมหานคร ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ พร้อมด้วยนางวันทนีย์วัฒนะ ปลัดกรุงเทพมหานครและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมสังเกตการณ์ โดยมีนางสาวมานวิกาทองประเสริฐ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานคร ให้การต้อนรับณโรงแรมเซ็นทรัลไลฟ์ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร